สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุวันนี้แม่กุ้งพามา นอกสถานที่เนาะ อันนี้จะเป็นลูกหมู12ตัวจากฟาร์มแม่กุ้งนี่ล่ะ เพิ่นเอาไปเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆเนาะ อายุตอนนี้ก็3เดือนกับอีก17วันใกล้จะพอจับแล้ว เพราะว่าป้าเพิ่นว่าเหลืออีกอาหารอยู่แค่3กระสอบก็จะครบสูตรเนาะ ป้าเพิ่นร่วมกับบริษัท บริษัทหนึ่ง กินอาหารของเพิ่นเนาะครบสูตรแล้วเพิ่นก็มาจับ โดยเบิ่งโดยรวมแล้วก็ น้ำหนักน่าจะประมาณ100กิโล90ขึ้นแล้วล่ะ เนาะเบิ่งโดยสายตา เพื่อนๆก็เบิ่งเอาเลยเนาะลูกหมูจากฟาร์มแม่กุ้งนี่แหละเนาะผลผลิตจาก ลูกหมูที่เพิ่นเอาไปเลี้ยงของฟาร์มแม่กุ้งเนาะมื้อนี้แม่กุ้งก็ไปติดตามผลงานนะว่า ลูกหมูจะใหญ่เท่าใดแล้ว ติดตามมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะว่า เอาลูกหมูจากฟาร์มแม่กุ้งถ้าเกิดเลี้ยง เต็มสูตรเลี้ยง แบบนี้ก็จะใหญ่แบบนี้เนาะน้ำหนัก100กิโลบวกแน่นอนไม่ถึง4เดือนเนาะอันนี้ก็คือ3เดือนกับอีก17วันแต่ว่าเพิ่นกินเก่งเพิ่นกินเก่งแล้วเพิ่นก็ อาจจะได้ปล่อยไว้ถามว่า ไม่ถึง4เดือนนี่สามารถขายได้ไหมก็ขายได้เนาะถ้าเพิ่นกินอาหารแล้วครบสูตรครบสูตรก็คือ7กระสอบตัวละ7กระสอบ ตามลำดับที่เพิ่นจัดตารางมาให้เลยเนาะสำหรับอาหารที่เพิ่นเข้าร่วมบริษัทแต่ถ้าเฮาเน้นขุนเพื่อขายเองเฮาก็ แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราเลยว่าเฮาจะให้กินอาหารแบบใดจั่งใดเนาะแต่ถ้าตามสูตรเรียงลำดับ1 2 3ตัวละ7กระสอบนี่ก็คือมี95ถึง100กิโลบวกแน่นอนเนาะอยู่ที่เฮาดูแลสำหรับเพื่อนๆลูกค้าผู้ใดที่สนใจลูกหมูแม่กุ้งก็ เดือนนี้ก็คือมีคลอด1แม่เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นคลอดก่อนเด้อจังค่อยติดตามกันยาวๆเนาะแต่ว่าจั่งใดก็จังค่อยเบิ่งเพราะว่ามีลูกค้าที่จองไว้แล้วแต่อยู่ในท้องแต่ว่าจั่งใดก็ให้เพิ่นคลอดซะก่อนเนาะคลอดเสร็จเฮาก็จังค่อยจะติดต่อสอบถามว่าเพิ่นยังจะรับอยู่บ่ถ้าไม่รับเราถึงจะเปิดจองเนาะสำหรับลูกหมูในฟาร์มแม่กุ้งส่วนราคาก็ณขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็แม่กุ้งก็ยังบ่ทันได้อัปเดตราคาอยู่ว่าตัวเท่าใดเนาะแต่ก็น่าจะไม่ขึ้น และก็ไม่ลง <laughs> น่าจะบ่ขึ้นแล้วก็บ่ลงเนาะเพราะว่า เบิ่งแล้วก็ ราคาก็ยังอยู่ตัวทรงตัวอยู่สำหรับคนที่ พ่อค้าเนาะเพิ่นมาจับ ยังทรงตัวอยู่น่าจะไม่ขึ้นไม่ลงสำหรับราคาลูกหมูเนาะ สำหรับ FC เนาะที่คอยเบิ่งคลิป หมูคลอดลูก เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะวันที่23เป็นต้นไปน่าจะมีคลอด ติดต่อกันอยู่ สำหรับแม่แรกก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่23มิถุนายนแล้วก็ต่อเนื่องเนาะแต่ว่าเดือนนี้แม่กุ้งอยากขาดช่วงไปเดือนนึงแม่กุ้งผสมหมูบ่ทันเนาะเดือนที่แล้วแม่กุ้งผสมไป4คลอดไป4ตัวเพิ่นก็เลยบ่มีหมูที่จะ ตามรอบ ถ้าเกิดแม่กุ้งบ่ได้ผสมเดือนนี้แม่กุ้งก็จะอีก4เดือนข้างหน้าแม่กุ้งอาจจะเว้นช่วงเนาะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ได้มีหมูคลอดทุกเดือนทุกเดือน เดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวจะไล่รอบเดือนไหมเนาะหรือบ่แน่อาจจะ มองหาอาจจะไปมองหาแม่พันธุ์ดีๆมาสักตัว1ถึง2ตัวเนาะเดี๋ยวพิจารณาดูก่อนเนาะช่วงนี้เดี๋ยวเบิ่งต้นทุนแล้วก็เบิ่ง ราคาของ แม่พันธุ์ทางเลือกนี่เนาะแม่พันธุ์2สายแม่พันธุ์75จากในฟาร์มใหญ่เบิ่งก่อน อาจจะ เพิ่มเสริมทับอีกจักตัว2ตัวเดี๋ยวขอแม่กุ้งพิจารณาดูก่อนเนาะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าหมู จะบ่ได้รอบบ่ได้รอบในที่นี้ก็คือหมายความว่า หมูแม่กุ้งจะพยายามให้หมูคลอดนะทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแต่บางเทื่อ แม่พันธุ์10กว่าตัวนี่เพิ่นไปคลอดในเดือนเดียวกันอยู่3แม่4แม่เฮ็ดเพิ่น เว้นช่วงเนาะ จังใดก็จะพยายามเนาะให้เพิ่นได้คลอดได้ทุกเดือน เดี๋ยวถ้ามีเวลาหือ เดี๋ยวไปเบิ่งราคาของแม่พันธุ์เบิ่งซะก่อนเนาะอาจจะเพิ่มเสริมทับจักตัว2ตัวเดี๋ยวจังค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าแม่กุ้งจะได้มาจากไสไปเอามาแต่ไสแล้วก็เป็นสายพันธุ์อะไรเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันไป มื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆเจอกันคลิปหน้าเนาะช่วงหลังๆนี่อาจจะ อัปเดต2วัน3วันที1คลิปเนาะเพราะว่าไม่มีหมูคลอด <laughs> ไม่มีหมูคลอดเนาะบ่ได้อัปเดตลูกหมูบ่ได้อัปเดตลูกหมูให้เบิ่ง ก็เลยเป็น
ได้อยู่ร้อย
บ่มีแนวสิเฮ็ดคลิป
ยังมันส่งตัน
แต่ว่าจังใดเดี๋ยว
ได้ป่าน ร้อย
ติด
มันก็ร้อย
เพื่อนๆไว้อยู่ว่าหน้าฝนเนาะการดูแลหมูในช่วงหน้าฝนเดี๋ยวแม่กุ้งจะมาทำคลิปการดูแลหมูในช่วงหน้าฝนให้เบิ่งอีก
เดี๋ยวสิไป อืม
คลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า